วันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงเวลา สิบนาฬิกา ถึง ยี่สิบนาฬิกา ทีมบวรลานนาอโศก ได้มาจัดเตรียมอาหารมังสวิรัติเพื่อแจกโรงบุญให้พี่น้องประชาชน ในวันนี้ช่วงเช้ามีขนมจีนน้ำกะทิ และส้มตำ อาหารสุขภาพ สลัดผักไร้สารพิษ ช่วงเย็นมีก๋วยเตี๋ยว สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ท่านสมณะบินบนธีรจิตโต และสมณะผู้ติดตาม หลังจากจบงานพุทธาภิเษก ได้เดินทางมาจากบวรปฐมโศก เมตตามาเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจ อาจารย์หมอเขียว ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ตัวแทนกองทัพธรรมและทีม พร้อมกับให้ธรรมะในการปฏิบัติตนในช่วงชุมนุม พี่น้องได้รายงานสภาวะธรรม สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ดอกเตอร์ใจเพชรกล้าจน ได้บรรยายเรื่องสุขภาพให้กับพี่น้องประชาชน ที่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ และบรรยายผ่านซูมให้กับพี่น้องที่มาเข้าค่าย สวนป่านาบุญหนึ่ง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร สิบห้านาฬิกา พี่น้องจิตอาสาช่วยกันเขียนป้าย และช่วยกันแกะเมล็ดฟัก ไว้เป็นเมล็ดพันธุ์ในการเพาะปลูก สิบหกนาฬิกา พลตำรวจเอกวันชัยวงศ์วานิชอนันต์ ผู้กำกับสน.นางเลิ้ง เดินทางมาแจ้งความผิดเงื่อนไขตามพรบชุมนุมสาธารณะ ณ เชิงสะพานชมัยมรุเชษฐ์ โดยทางกลุ่มคปท.ได้ชี้แจงข้อเท็จจริง โดยกล่าวว่า การแจ้งข้อหาของทางตำรวจมีความคลาดเคลื่อนในข้อเท็จจริง ทำให้ทางคปท.ต้องดำเนินการแจ้งให้ถูกต้องตามกฎหมาย มีความเข้าใจตรงกันระหว่างผู้ชุมนุมและตำรวจผู้ดูแลความปลอดภัยในเรื่องของระเบียบการชุมนุม แล้วพบกันใหม่ในโอกาสต่อไป เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ